สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องครับ ตอนนี้เราอยู่ที่ลานมันครับสอสินประเสริฐพืชผลป๊าด
ดีแท้
เพิ่นก็เฮ็ดดีเฮ็ดงามเฮ็ด สุดยอดเลยครับ เมื่อกี้ไปแวะซื้อกับข้าวมาให้ทีมงานอยู่ครับ
โอ้เพียห้องน้ำมันยังก็ดีเพีย
ป๊าดคักกว่าคาเฟ่
ห้องน้ำ ดีมาก
กับคาเฟ่ด้วยนี่แม่นบ่
ว่ามันคาเฟ่ร้านมันอย่างว่ามันคาเฟ่
สินประเสริฐพืชผล
ขัดเงาพร้อมพื้นน่ะ
โอ้โหสุดยอดเลย แล้วจอดใส่ได้หนึ่ง
น้องเคยจอดแถวนี้แล้วเนี่ย
ป๊าดหมองจอดไหม
ว่าร้านไหม น้องจอดข้างๆนี่สิบ่ โอ้มองอยู่ยังดีเลย สอสินประเสริฐพืชผล
ป๊าดสถานที่เนี่ยมาดีกระดอกกระเดียแท้
บริษัทสอสินประเสริฐพืชผล
แล้วค่อยมาเอาของ สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับ
ยังค่ะ อีกอีกจะพักค่ะ ใส่มาจ้า
อยู่ในอำเภอครับ เมียนครับ ครับอยู่ในอำเภอหนองไผ่ขาดกันครับ ย้ายแล้วครับก็สบาย ครับผมเป็นแม่คนเข้าใจว่าเป็นแม่แย่เป็นย้าย ครับดีขึ้นแล้วครับ ครับ ครับ วันนี้ได้ พอ เมนูเนื้อมาต้มแซ่บ ทีมงานครับ
หาตลาดเบิดทางบ่มีมีร้านเนื้อ มื้อนี้มีร้าน เนื้อ เมนูเนื้อ เยอะ โอ้ มาดีแต่ว่าสถานที่ดีเนาะ
เริ่มไปใช่แล้ว นี่เดินทางไกลในจังน้อยแล้วก็ ขาดกำลังหนักสำคัญไปไอเชียนนะครับ ก็เลย สาเนี่ยจักหน่อยนะครับแต่ก็อีทันเวลาเพิ่นจะดอกพี่น้อง ไอ้เบิ่มไปเลย
บ่อยู่โอนเด้ <laughs> เห็น เห็นแต่บ่เงือกแหม
จงไปเนี่ยพ่อเอกไปเนี่ยว่าต้มเนี่ยเกลียดก็เป็น นี่ เรียน พวกกัน จงมาให้ ก่อนเด้อ แต่ซอยซอยเราต้มอย่างเดียวเด้ ไปเลย นี่บ่
สวัสดีค่ะ
นี่ครับแป้ง ไปครับนั่งไปข้างไหนเดี๋ยวเขาเอาวัน
โบใส่ลองไหนทำงานผู้เด้ผู้ล่ะ ป้าผู้ล่ะ
ครับ
<laughs> งาม เอาโทรศัพท์อีกเครื่องนึงมาให้เขาเนี่ย ไปใส่น้องพยาการใช้อ่ะ
เอา ติดเพียง มา จ้าสวัสดีครับสวัสดีครับ บอกเพื่อนเนี่ยบางนีรถทีมงานจอดได้บองข้างในนี่ รถหกล้อเพื่อนที่เขานี่บี รถหกล้อเพื่อนที่เขานี่ อ๋อสถานที่ยังไง ดีคักดีแน่พี่น้องครับ สุดยอดเลย นะครับมากันหลายๆครับพี่น้องครับมือแรง นะครับอยู่ตำบลวังโบด อำเภอหนองไผ่จังหวัดเพชรบูรณ์ สวยกว่านี้ไม่มีอีกแล้วนะครับ ที่ทำการแสดง เป็นไงพี่เบนคือว่ารถ เอาไปถึงยัง เอาอยู่ข้างในติอยู่ข้างใต้ให้อยู่ไหนบ่โอ้ย อ่า อ่า <laughs> โอ้ยอ๋อทิ้งเลยมาผดกระรอกกระเดียเทียล้ำสีทุกมือไปเลย
เพราะมันสนามบินเนาะขี่เข้ามาที่แหลกก็มีสังกะสี
<laughs> คักอีหลีโอ้มาเจอ คนดังแล้วครับ สวัสดีครับเต้งสวัสดีครับ โอ้ยคิดฮอดคิดถึงเนาะ
อย่ามาปากเหม็นหลาย
เอา
บ่ได้พอกันมือเดียวนึงก็ได้
คิดฮอดจังว่าใจที่ขาดจังว่าเป็นหันใจกับว่าอิ่มยังว่าคิดฮอดอะไร
อย่ามาเบาบัตรลอยกระทงเราบ่ส่วน
เอา <laughs>
โทษโพงหัวหมกแตงสุดยอดเถอะผู้งานเข้าเยอะมากลำเพลินโชว์
โอ้จังซี่นี่แม่เนาะเพราะลูกน้องมีลูกทีมมีกำลังใจ
อย่างน้อยๆแล้วก็มีงานรออยู่แล้วช่วงธันวามกรากุมภามีนาเมษาอย่างเงี้ย
นะครับ แมนแมนแมน
เดี๋ยวนี้แล้วก็ซ้อมพักไปเรื่อยๆ
ครับ
เกือบทุกคณะนะตอนเนี้ย
ครับ
พักพักอยู่
แต่สาวน้อยเขากันเนี่ย โอ้เบียมึงบัดนี้จังเลยบัดนี้ <laughs>
ย่าย่า
ยาสัน
ย่า ย่า
ยากับลูกไผ่
กินเลี้ยวบอกย่างหลายเจ้ากอดดอกเตอร์อะ
มาบ่มือนี้มาบ่
บ่เมื่อคืนนี้อยู่ลำเพลินโชว์จนแจ้ง
ผู้ใด
น้องเต้นด้วยกับลุงปิยะด้วย
น้องเติ้ล ไปกับลุงด้วย
เอาคนก็บ่เห็น
โอ้อยู่หันมิก
อยู่หันมี
คอยโอ้คอยนอนสั่นคอยนอน
เออ
ไปกับลุง
โอ้ยผู้บ่าวไปก็บ่เห็นเนาะ
โอ้ตายตาย
พลาดเลยติ
พลาดเลย
เพิ่นเห็นหน้าจากไอ้นี่แล้วบางหน้ายิ้มปุ้ยปุ้ยหน้าแดงว่า
วันนั้นนะว่าคุยกัน
พลาดเลย
วันนั้นนะว่าอันเขาคุยกันว่าสัตว์
เออ
มา
พลาดเลย
มาโอนสัญญาเนี่ยใส่หนี
เป็นไงเพิ่นนึกไงไปสวัสดีครับ
เขากำลังมากครับเพราะว่าเขาเขาจะติดรถสามแสน
เอาจักแสน สองพันเอามายืมก่อน
โอเคโอเค
สองแสนก่อนเดี๋ยวว่า
บอยก็ยิงลูกไข่เลยโอ้ลูกไข่เขา
จันทร์พุธศุกร์โอนวันละสองพันห้าสองพันห้าสองพันห้าพอ
เออ
ไปไป
ไปโรงพยาบาลไปไปฟอกไต
เออแล้วเป็นยังไงเนี่ยเด้อ
ก็ฟอกไตไปเรื่อยๆบอกอะมาบ้านแต่ว่าไปฟอกคลินิก
อยู่โรงพยาบาลอยู่ตอนไหน
เพื่อนนั่นเพื่อนนัด
อ๋อไปฟอกที่
นัดหมอนัดจันทร์พุธศุกร์จันทร์พุธศุกร์แต่ว่าช่วงนี้
ได้อะไรกินแก้ม
ช่วงนี้คือฟอกฟรีอยู่หลังปีใหม่ที่จะเสียตังค์ถ้าไม่เสียตังค์ก็ไปเจาะหน้าท้อง
ได้อะไรกิน อืม
แล้วฟอกที่บ้านจัดห้องของห้องท้อง
อ๋อเฮ็ดของฟอก
อืม
พอแล้ว
เอาให้อีพ่อติวแล้วเซาไว้ๆเนาะปาฏิหาริย์จงมี
ไม่ บ่มี
<laughs> บ่มีต้องเฮ็ดตลอดสิ
เอาก็ไตมันก็ทำนานแล้ว
เป็นไตแล้วก็ต้องได้ฟอกคือตาไหม
ก็ก็ภาวนาอย่างเดียวคือ ขอให้อยู่ได้นานๆแค่นั้นเองก็ครอบครัวก็ทำใจแล้ว
อืมอืมอืม อืม
เพราะโรคผู้เฒ่า
เอาก็ อุ้ยอยู่ได้โดนอยู่ดอกตาเราอยู่ได้บักโดนนึง
โดน
อืม
เอาว่า เรามีงานวันที่เจ็ดแปดเก้าเก้าอยู่วิเชียรสิบชัยภูมิใช่ไหม
แม่น
สิบเอ็ดพัก
ไม่ใช่ วันที่สิบ วันที่เก้าที่สิบนี่อยู่เพชรบูรณ์
อ่า
วันที่สิบเอ็ดเนี่ยพัก เจ้าต้องไปบ้านค่อย
อ๋อ อ๋อไปแล้วเนาะ
แล้วก็วันที่สิบสองสิบสามแสดงที่ชัยภูมิ ค่อยจะยกศาลไหม
อ๋อ
น้ำให้เจ้าไปน้ำ
ไปไปไป
ครับ แม่หน่อยกับว่ายีม้ามือนั้นเด้อเสียงว่าเสียงกันพ่อเอกว่าอยู่
เลขล่างมาขึ้นนี่ยังออก ยอดผาป่าไหม้
โอ ยเนาะ
ล่างบนเลยไหม
โอ
เต็มเลย้
ยดีเลยครับ
คนก็บริสุทธิ์
เอาคลิปนี้ฝากพี่น้องสำนีอยู่ดีมีแฮงสุขภาพร่างกายแข็งแรง
คน คนเยอะมากนะวันนี้
ร่ำรวยทุกผู้ทุกคนครับ